สบายดีพี่น้อง อยู่กับผมบ่าวคำเลาะ หาเลาะก่อสร้างพี่น้อง ก่อสร้างเพื่อ นี่ครับ คืออาชีพของบ่าวคำเลาะ นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดแบบใด จ้ะ โอ้ เฮ็ดหยังไป เทเสาบ่
เฮ็ดหยังก็เบิ่งเอาหั่นล่ะ
โอ้
แง่เด้อ โอ้ แง่อยู่นี่
โอ้ โหดแท้
มาหาทายเอา ผมว่าเห็นคนรอหาทายเอา
แกมาเที่ยวซีที่หมอเนี่ย แต่ชีวิตจิตใจว่าได้กินต่อเลย เขาจะมาได้
โอ้ อยู่สูงแท้พ่อ
คันอยากให้เราอยู่ต่ำเจ้าขึ้นไปอยู่ต่ำ
ล้มรถ
แม่อย่านั่งรถไปทีนี้
ล้มรถหัวดิเนี่ย ยกดำบ่เนี่ย ยกดำเลยบ่
ไอ้บ่ล่ะ ดำบ่ล่ะ
ยกดำเลย ยกดำเลย
ข่อยดำ ข่อยสิดำให้
เจ้าอัดเองบ่ อิฐนี่ อิฐอยู่โรงงานนี่บ่
ได้ฟังแต่เสียงก็ดีใจนะเจ้าเนาะ
ผมยินแต่เสียงเจ้าก็ฮู้จักแล้ว
แม่นบ่
เออ แต่ว่าอยู่เต็งกิตติบ่วะ ออกแล้วบ่จากเต็งกิตติ
โอ้ย ออกแต่เทียมจะโดดแล้ว
บ่ เจ้าผลิตเองแล้วแม่นบ่ ผลิตอยู่ไสนี่
เอาอีบอกเขามาแต่ไสบุ เขารู้จัก
เจ้าไปอยู่ไสบัดนี้
อยู่ร้านต่อเด้อ
ฮะ
ร้านต่อ
ต่อแสงไส้
ข้อยไปอยู่บางหัน ข้อยไปอยู่บ้านน้ำเมีย ข้อยอยู่เพื่อเพียงข้าวนึง
เลยไปอยู่นำยายร่องบ่
เขาสอนเจ้า
พ่อว่าไง พ่อเหรอไง
เฮ็ดเหี่ยเด้อพ่อเด้อ เพิ่นให้เด้อ เฒ่าแก่เพิ่น สตาร์ทติดบ่น้อ โอ้ มีฮอดใจแอนอยู่รถ โอ้
มาลักหาลักตุ๊กตาข่อยได้ ข่อยให้ไข่ข่อยมาเนี่ย
ขอซะ
โอ้ มาสร้างว่า
นี่บ่แม่ย่านาง
จะเห็นเทพแต่ว่าอยู่สามตัว
โอ้ เทพด็อกแดก
มาตั้งสิ
รับเหมาสร้างบ้านทั่วไปในจังหวัดหนองบัว ครับ นี่คืออาชีพของผม รับเหมาสร้างบ้านทั่วไป ได้การ ได้การ รูปหล่อครับ นี่คนนี่รูปหล่อครับ เอาครับ ส่ำนี้ก่อน